สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 13-19 ธันวาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นเรื่องของสถานการณ์ หรือว่าอุปสรรคนะคะ อาจจะเข้ามาหลากหลายหรือว่าเข้ามาพิสูจน์ชาวพฤษภได้นะคะ ทางนี้ก็อย่ายอมแพ้หรือว่าอย่า สิ้นหวังนะคะ หมดหวังไป เรื่องของการงานนะคะ ถึงเวลาที่อาจจะได้เปลี่ยนงานแล้วนะคะ หรือว่าได้มองหาสมัครงานใหม่นะคะสำหรับใครที่ไม่ไหวจริงๆนะคะ หรือมีเหตุเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานบริวารนะคะ อาจจะ ไม่ช่วยเหลือคุณเต็มที่นะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาที่ทำให้ต้องเคลียร์นะคะ แล้วก็อาจจะต้องชัดเจนในสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของหัวหน้าเจ้านายนะคะ ก็เป็นช่วงที่ชาวพฤษภสามารถคุยเคลียร์ได้ในสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อความชัดเจนภาพรวมต่างๆ เรื่องของการเงินนะคะ เป็นสัปดาห์ที่เหมาะที่จะได้เคลียร์หนี้เคลียร์สิน หรือการผ่อนสินค้าผ่อนบ้านผ่อนรถต่างๆ อาจจะได้ปิดนะคะ ได้ใช้หนี้ หรือใครที่กำลังเตรียมวางแผนนะคะ ซื้อสินค้าก้อนใหม่อยู่นะคะ ชิ้นใหม่ ก็ขอให้ไต่ตองหรือว่าวางแผนการเงินให้ดีนะคะ สุขภาพโดยรวมนะคะ ให้ดูเรื่องโรคประจำตัว หรือว่าโรคเก่ากำเริบนะคะ บางรายก็เกี่ยวกับเรื่องความประมาทจากตัวเองหรือว่าผู้อื่นนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ต้องใส่ใจเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่เด่นในการเริ่มต้นรักใหม่นะคะ ต้องดูดูไปก่อน ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะจืดจางกันบ้างในสัปดาห์นี้ หรือว่ามีเรื่องของปัญหาอื่นๆนะคะ ที่เข้ามาเด่นชัดมากกว่านะคะ ก็ทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างราบเรียบนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ